สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน วันนี้เราก็มาเลาะ อันนี้คือโรงงานเหล็กเก่าสมัยเก่านู้นสมัยก่อน ดูสิทุกคน เขาทำบ้านดีดีเนาะสมัยก่อน เขาสร้างว่ามันรู้เนี่ยหนึ่งแปดเก้าหก ตึกเนี่ยนะ เขาเขียนว่าหนึ่งแปดเก้าหก เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมีคอนเสิร์ตตรงข้างใน ตรงรถสีขาว มาติดตั้งเครื่อง แฟนเขามาติดตั้งเครื่อง ดูสิทุกคนเขามีโรงแรมด้วยนะ ข้างใน เนี่ยตรงเนี้ย ดูบ้านสีชมพู นี่ฟินแลนด์เด้อทุกคน ตอนนี้ท้องฟ้าสวยๆ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดิน เนี่ยเราขึ้นมาจากตรงโน้นนะทุกคนดูดิ เราก็จะเดินนะ ฝั่งตรงตรงโน้นน่ะจะมี โรงงานเล็กๆทำช็อกโกแลต ตรงประตูขาวๆ เดี๋ยวเราเดินดูทุกคน นั่นแหละตรงโน้นนะทุกคน เป็นโรงงานช็อกโกแลต เล็กๆเดี๋ยวพาเดินดู เป็น ตึกเก่าเนาะสมัยเก่า สมัยเก่านู่นตั้งแต่พศอะไร หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ดูทุกคนเนี่ย เป็นโรงงานเหล็กเนาะสมัยก่อน ดูสิ เดินดู จะมีโรง โรงงาน ทำไฟฟ้า โรงทำไฟฟ้า โรงทำไฟฟ้า อ๋อร้านอาหารตรงนี้เขายังไม่เปิดทุกคนปกติมันจะมี ทุกปีทุกปี เนี่ยบาร์แต่มันยังไม่เปิด จะพาไปดู เย็นนะทุกคนนะใส่เสื้อกันหนาวอย่างหนา ยังสั่นงกงกงกเลยทุกคน อ๋อร้านอาหารบาร์เขายังไม่เปิด ท้องฟ้าสวยมากวันนี้ทุกคน ตรงนี้บาร์ยังไม่เปิดปกติ นึกว่าเขาเปิดแล้ว ก็ยังไม่เปิด นี่ทุกคนมันเป็นโรงแรม อืม ตัวเนี่ย ไม่มีคนเลย อ๋อเขาปิดแล้วทุกคน ตอนนี้มันกี่โมงแล้วนี่ มันเป็นบาร์ อืมพรุ่งนี้มีคอนเสิร์ตใหญ่มากเลยนะเนี่ย ดูแม่น้ำตรงนู้นเป็นโรงไฟฟ้าทุกคนดูดิ เห็นไหม ดอกไม้ดูดอกไม้ เนี่ยเดินไปได้นะทุกคนเดินเลาะ นี่แม่น้ำ นู่นมีสะพานข้ามด้วย แต่เราไม่ข้ามนะทุกคน เราจะลองเดินเลาะไปตรงนี้ ตรงโน้นเนี่ย เป็นโรงงานไฟฟ้าใช่ไหม แม่น้ำใสใส น้ำใส โอ้ เขาปิดแต่เขายังไม่ปิดไฟนะทุกคนดูสิ ตรงโน้นเขาทำไฟฟ้านะ ถ้าเดินดู หนาวหนาว เนี่ยเราก็เดินมาดู นู่น อย่าพาเดินขึ้นไปดู นี่ ดูสิทุกคนเป็นเขื่อนเขาเรียกเขื่อนนะ ทำไฟฟ้า คนสามารถมาเดินเล่นได้ อืม แม่น้ำ ฝั่งนี้ก็แม่น้ำ เขาก็ทำเป็นน้ำตกแล้วทุกคนดูดิ ตอนนี้เขาน่าจะไม่ได้สร้างแล้วมั้ง หรือว่าไงไม่รู้ ไม่ได้ทำไฟแล้วมั้ง ดูน้ำหรือว่าทำน้ำ นี่ สวยไหม เดินข้ามไปฝั่งทางโน้นก็ได้ นู่นตรงข้างในตรงโน้นที่เราเข้าไป อากาศดีดีวันเนี้ย สุดยอด ดูดิ ดูปล่องไฟสูงโอ้โห น้ำมันก็จะวนอยู่อย่างนี้ทุกคน เอ้ย ไปเดินกลับแล้วทุกคน ไม่มีคนเลยอ่ะเงียบเงียบ เงียบกิ๊บ สวย สวยงาม เดี๋ยวดู สวยไหมทุกคน เป็นอะไรที่สวยมากเลยอากาศก็ดีดี โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย